ดักหนูกลางน้ำ สูตรนี้บ่ต้องใช้เหยื่อ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน กลับมาอีกตามคำเรียกร้องครับ เดี๋ยวผมกับพ่อสิพาไปใส่กับดักหนู กับดักอันนี้มีชื่อเรียกว่าฟ้าลั่นหรือว่าฟ้าผ่าครับ นี่คือวิธีดักหนูกลางน้ำ ขั้นตอนแรกต้องใช้ต้นหญ้าครับ หรือว่าต้นผือต้นแวงที่อยู่บริเวณรอบๆ เอามารวมๆ กันเพื่อเฮ็ดเป็นทางให้หนูผ่าน ความยาวประมาณ 1 เมตรก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เฮ็ดเสร็จแล้วก็เฮ็ดเครื่องหมายไว้นำกันหลง หมายที่พ่อผมเลือกสิใส่หนูมื้อนี้คือป่าแวงครับ มีป่าแวงอยู่สองกอครับ ส่วนกับดักหนูเฮามีอยู่ 10 อัน สิใส่ลงป่าแวงทั้งเบิดเลย หลังจากพ่อผมขึ้นกับดักเสร็จแล้ว ก็เอากับดักหนูไปวางใส่ทางหนูที่เฮ็ดไว้ ต้องมัดไว้นำครับ กันลม เวลาจะเฮ็ดทางหนูจำเป็นต้องลงเรือทุกครั้ง เพื่อสิดึงหญ้าขึ้นมาเฮ็ดทางหนูได้ง่ายๆ อีกวิธีหนึ่งถ้าบ่อยากเปียก คือการใช้เคียวเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวครับ วิธีนี้ก็ดี บ่ต้องลงน้ำไปสู้กับปลิง ถ้าถามว่าปลิงหลายบ่ ปลิงหลายครับ ปกติหนูสิเฮ็ดทางเองแม่นบ่ครับ นี่คือวิธีการสร้างทางหนูเทียมขึ้นมา แล้วเอากับดักหนูไปวางไว้ ถ้ามีหนูหลายๆ แทบสิติดทุกหลัง ตะเว็นย้อยลงแล้วครับ ใส่กับดักเสร็จแล้วกลับบ้านไปพักผ่อนก่อน หมายนี้ค่อนข้างอยู่ไกลจากท่าเรือ ออกจากบ้านมาตั้งแต่ฟ้ายังบ่แจ้ง มาฮอดหมายแล้วครับ หลังแรกมีฮอยหนูเหยียบแต่กับดักบ่ทำงาน เพราะว่าเชือกเกี่ยวกันไว้ มีแต่ฮอยหนูกัดหญ้าที่เอาขึ้นมาวางเป็นทางไว้ครับ หนูตัวแรกมาแล้วครับ นี่แหละครับตัวแรกแหกหมานของเฮา ขอออกตัวก่อนนะครับว่าหนูที่เฮาได้ส่วนมากจะเป็นหนูท้องขาวเกือบทั้งเบิด ส่วนหนูพุกนี่อาจสิได้ยากแหน่ หนูพวกนี้สิเฮ็ดทางอยู่เทิงน้ำ แต่ก่อนถ้าพ้อฮังหนูในน้ำก็สิใช้ไม้ท่อเรือนะครับฟาดเอา ถ้าเอาทันก็ได้หนูไปกิน ถ้าเอาบ่ทันหนูก็มุดน้ำหายจ๋อม หลังนี้ก็ติดหนูอีกแล้วครับ เป็นหนูท้องขาวคือจั่งตัวก่อนๆ แก้ตอกที่มัดไว้ออกแล้วหนูขึ้นเรือ ยามกับดักมาเรื่อยๆ ก็ได้หนูเรื่อยๆ เรียกได้ว่าหมานคักๆ ครับ การดักหนูครั้งนี้กับดักเฮาหายอันหนึ่งครับ นับแล้วนับอีกกับดักก็ยังขาดอยู่อันหนึ่งคือเก่า กับดักจาก 10 เหลืออยู่เก้า ได้หนูกลับบ้านแปดโต บ่คักใจพ่อผมก็ยังต้องได้ค้นหาอีก เบิ่งสถานที่ดีๆ แล้วมีฮอยแก้ตอกออกไปครับ ยามหนูเสร็จแล้วก็กลับบ้าน พ่อก็เอาหนูที่ได้มาไปอวดแม่ อวดฮอดหมาพุ้นล่ะครับ คั่วหนูเสร็จแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ไว้อ่อมไว้ปิ้งในมื้อหน้าครับ เบิ่งมาถึงหม่องนี้แล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ